I just wanna feel your love. I just wanna feel your love.
สวัสดีครับกับผมผม KeandeeProgame ครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม Roblox กับแบบที่มีชื่อว่า King Piece กันอีกแล้วนะครับผมเป็นวูไม่ได้ทำแบบ King Piece มานานมากแล้วนะ วันนี้นะครับผมเราไม่ได้มารีวิวผลผลกุระกุระหรือว่าผล quest ของเกมนี้นั่นเองแต่ว่า วันนี้ผมจะมารีวิวสิ่งที่เหนือไปกว่านั้นนั่นก็คือ ฮาคิราชันนั่นเองนะครับโดยใช้ ผลปีศาจรวมด้วยก็เหมือนเป็นการรวมผลปีศาจไปด้วยนะก็ถือว่า รีวิวทั้งผลปีศาจ หนวดขาวแล้วก็แล้วก็ฮาคิราชันเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวคราวหน้าผมอาจจะแต่งตัวเป็นหนวดขาวด้วยนะอันนี้เป็นเชฟนะครับเชฟครับ เชฟเขียนนะครับเชฟเชฟเขียนดีนะครับ ผมต้องเตรียมเงินไว้จะแล้วกับผลปีศาจใหม่นะครับ มา เรามาเริ่มการต่อสู้กันเลย ฮาคิสังเกต ตีเนี่ย ท่าแรกนะครับผมเป็นถ้าปล่อยเป็นแบบสูญญากาศออกไปนะครับผม คือเป็นการปล่อยแบบสูญญากาศออกไปนะ ก็คือว่าเป็นแบบว่าแรง สั่นสะเทือน ต่อไปนะครับผม ก็คือสำหรับ Smash Full For ไม่ใช่ Full ผิด นะครับ Smash For ก็คือแบบว่าเป็นแบบ แบบที่พื้นนะครับทุกคนแบบเนี่ยมันจะพุ่งไปที่พื้น อ้าวว่ามา เป็นมังกร ก็คือเป็นการพุ่งไป นี่ท่าที่สอง ต่อไปท่าที่สามคือท่า เออ โอเคช่างมาเถอะครับผม คือท่า ตีกำแพงออกไปนะครับจะเห็นท่านี้ได้ใน วันพีซภาคมารีนฟอร์ดนะครับแล้วก็ท่า Double Quake หรือ Earthquake ได้นะทุกคน จะเรียกสึนามิมาทั้งสองฝั่งนั่นเองนะ แล้ววันนี้ผมก็ต้องมารีวิวฮาคิราชันด้วยนั่นเองฮาคิราชันก็คือกดตัว U นะครับผมใครที่ จะดูว่าตัวเองมีฮาคิราชันหรือเปล่าก็กดตัว U ลองดูได้นะครับผม ยา ฮาคิ ของผู้เป็นราชา นี่ครับผมก็คือว่ามันจะเป็นการต่อสู้กับศัตรูเดี๋ยวผมขอฆ่าตัวตายก่อนแล้วผมจะใช้ให้ดูกับผู้ชายคนนี้นะครับ ผู้ชายผมจะถอนตี้เขานั่นเอง ผมขอโทษด้วยนะคุณผู้ชายแต่เหมือนผมจำเป็นต้องทดลองและฆ่าคุณ คุณ คุณผู้ชายนั่นไง เอิร์ธแควก แปลงร่างเป็นมังกรแล้วมาสู้กันหน่อยเซ่ คุณโจมตีผมไม่โดนหรอก หมัด แฟรงกี้ซูเปอร์ ถ้าปล่อยแก๊ส โอ้เจ็บ แปลงร่างเป็นมังกรออกมาเซ่ ไม่ยอมเป็นมังกรไม่ยอมเอาจริงเหรอนี่ไง อ้าว เฮ้ย <laughs> ฮาคิผู้เป็นราชัน ผมอยากจะสู้ กับเขาอะแต่เขาไม่ยอมสู้กับผมอะ คุณมาสู้กับผมดีๆสิ สู้กับผม ฮาคิไม่พูดเลยเลยไปใช้พวกเละ เฮ้อ ฮึบ คือมันจะหยุดได้แป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคตอนนี้เราก็ได้รีวิวผลระกับ กับฮาคิของผู้เป็นราชันไปแล้วครับผม ยิสมิเยับยับเกือบตาย คุณกล้าทำผมอย่างนี้เหรอ เอาไปกิน มันไม่เกี่ยวคือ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  โอเค วันนี้เราก็ไว้เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง KeandeeProgame ด้วยครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ